มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งปลายูกู้เขา
สวัสดีค่ะ มากู้เขาซอยไปอยู่เนี่ยจ้า
<laughs> กู้เขา
บ่มีผู้กู้ให้กู้เองจ้า
เออกูเอง
มากู้ซอยไปอยู่เนี่ยจ้า
การใส่ตัวกู้เขาครับนี่คือ
มาเอาเขาไม่ไปกินน้ำ
พี่น้องครับทางอุดรนี่
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็นเนาะจ้า
ทางอุดรเขาเจ้าสีใส่ตอกกู้ครับ
ย่านผู้ชายได้ลื่น
<laughs> ยันภาษาได้เรียน นี่ นี่
เอาตามแห้งเจ้าของ
เกี่ยวแล้วหมดแล้วพี่น้อง
มัดแล้วตากไว้ก่อนจ้า
ตากไว้ก่อน
ให้มันแห้ง
มัดที่สามพี่น้อง เอา <laughs> มากูเขาซอยไปอยู่นี่เด้อ
แต่ก่อนเห็นแต่พ่อแม่เฮ็ดเนาะ เห็นแต่ตากับยายมัด เป็นเด็กน้อยแล่นนำก้นพ่อ <laughs> มากู้เขา
เออ
ตา แต่ว่าผู้ชายก็เจ้าเฮ็ดดีนะ
เหยียบแห้งเออ
ก็เจ้าเฮ็ดเร็วเร็ว
เออ โอ้ครับ มีป้าอยู่ผู้เดียวครับกู้เขาเป็นพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ถ่ายป้าอยู่กู้เขาให้พี่น้องเบิ่งครับ ยายตอบไว้ ยายไปเรื่อย ทางพี่ผมกู้มาแล้วครับ สุดผลกะ น้ำอยู่ไฮ่นาพี่น้องครับ มันมาตกใส่ตอน เขาขอกนี่แล้วมันเลยมีน้ำขัง โอ้ย เห็นดีไร ตอกแช่น้ำไว้ ทางบ้านอาจารย์คมบ่ได้ใส่ตอกมัดครับพี่น้องครับ คันว่าไปแล้วใส่ตอกมัดนี้มันก็สามารถกู้ได้ทุกเวลานะครับเพราะว่าย่ามเช้าย่ามเที่ยงย่ามมื้อแลง หรือว่าดึกๆดื่นๆก็กู้ได้ แต่ว่าทางบ้านจะใส่เฟี้ยงพี่น้องครับ ใส่เฟี้ยง เวลาเขาเกี่ยวเขาแล้วก็สิเอา มาวางไว้แบบนี้ครับ ยามมื้อเช้าต้องมากู้ยามเช้าเพราะว่าใส่น้ำหมอกเฮ็ด ให้ เฟี้ยงที่เฮาสิใส่มัดให้มันอ่อนครับ กู้คนละแบบกัน แต่อันนี้เขาเอิ้นกู้ตอกครับใส่ตอกกู้
กู้เขาผ่านบ่น้อจ้า
<laughs>
เบิ่งแน่เด้อผู้เป็นงาน
เออ
ไปอยู่ผ่านบ่
<laughs> ผ่านผ่านผ่าน เมื่อวานนี่ทายป้าตุ๋ย
เป็นตาไปรับจ้างได้บ่
<laughs> สิมีคนจ้างอยู่ดอก เมื่อวานทายป้าตุ๋ยเก็บตะลิ่งปิงครับมื้อนี้ทายป้าอยู่กู้เขาครับ <laughs> หัวเขาเน็กลง
ดึงแน่นๆว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
เวลาหาบมันจังสิบ่ขู
อืม <laughs>
แต่สมัยนี้เอารถยัวเนาะจ้ะ บ่ได้หาบ เป็นแต่อยู่ให้ป้าอยู่บ่ล่ะ
<laughs> อยู่ เอาตากแดดไว้ ตึงไว้ครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พอดีจารย์คมออก ขี่รถมอไซค์มาส่งแม่บ้านครับ พุ้น นั่งกินข้าวอยู่พุ้น เพิ่นว่าไปส่งข่อยนาแน่พอนะ ก็เลยมาพ้อป้ายุกู้ข้าวพอดี เลยถ่ายป้ายุกู้ข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ไปแล้ว บ๊ายบายป้า
บ๊ายบายค่ะ มาเอาข้าวใหม่ไป